ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ โดย ไชย ณ พล ว่าด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรม ผู้นำที่ไม่เอาไหน พยายามกำกับพฤติกรรมคน พลวันกับการจับปูใส่กระด้ง ได้ดังใจบ้าง ไม่ได้บ้าง ผู้นำที่ดี พยายามกำกับทัศนคติคน หากุศโลบายใส่แผนที่ไปในสมองคน คนที่เข้าใจและเห็นด้วย ก็เดินตามแผนที่ไปถูกทาง คนที่ไม่เข้าใจหรือไม่เห็นด้วย ก็ออกนอกทางไปบ้าง ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ พยายามกำกับสภาวะจิตคน เมื่อสภาวะจิตเปลี่ยน ทัศนคติก็เปลี่ยน เมื่อทัศนคติเปลี่ยน พฤติกรรมก็เปลี่ยนตาม ซึ่งเป็นการเลือกของแต่ละคนตามสภาวะของเขาเอง จึงไม่มีใครออกนอกทางที่เขายินดีเลือกเอง แต่อาจหย่อนบ้าง ตึงบ้าง พอดีบ้าง แล้วแต่กำลัง